อบจ.นนทบุรี จัดพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อสร้างอาคารสำนักงานแห่งใหม่ ซึ่งมีพื้นที่อาคาร หกจุดเจ็ดหนึ่งห้าจุดสามเจ็ดสี่ ตารางเมตร บนพื้นที่ สี่ ไร่ เจ็ดสิบแปดจุดแปดสี่ ตารางวา งบประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อสร้างอาคารสำนักงานแห่งใหม่ แห่งที่ สาม บนพื้นที่ สี่ ไร่ เจ็ดสิบแปดจุดแปดสี่ ตารางวา ภายในสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรี หมู่ที่ เก้า ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน คณะผู้บริหาร และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าร่วมพิธี ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ได้ตั้งงบประมาณในการดำเนินการก่อสร้าง อาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ในงบประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท เพื่อให้มีพื้นที่อาคารสำนักงานรองรับต่อจำนวนบุคลากรที่เพิ่มขึ้น และมีภารกิจหน้าที่ในความรับผิดชอบมากขึ้น เป็นการขยายกรอบอัตรากำลังกองราชการต่างๆ ในการปฏิบัติหน้าที่และเป็นอาคารสำนักงานที่ได้มาตรฐาน บริการประชาชนผู้มาติดต่อราชการให้ได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งมีพื้นที่อาคาร หกจุดเจ็ดหนึ่งห้าจุดสามเจ็ดสี่ ตารางเมตร บนพื้นที่ สี่ ไร่ เจ็ดสิบแปดจุดแปดสี่ ตารางวา ลักษณะอาคารเป็นอาคารสำนักงาน สิบห้า ชั้น มีชั้นดาดฟ้า หนึ่ง ชั้น และชั้นใต้ดิน สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอยรวม สองหมื่น ตารางเมตร อันวลีสุวรรณรายงาน